โบเบญจวรรณ ชีวิตรักมักโดนนอกใจตกใจสุดคือเจอผู้หญิงอยู่บนเตียงกับแฟน โบเบญจวรรณ ชีวิตรักมักโดนนอกใจตกใจสุดคือเจอผู้หญิงอยู่บนเตียงกับแฟน เพิ่งมีข่าวดีไม่ก่อนหน้านี้ว่า โบเบญจวรรณอาร์ตเนอร์ เตรียมตัวเป็นคุณแม่ เมื่อเจ้าตัวได้พบคุณหมอเพื่อเก็บไข่เตรียมตัวเป็นว่าที่คุณแม่ในอนาคตซึ่ง โบเบญจวรรณ ได้โพสต์ภาพและบรรยากาศพร้อมเขียนข้อความว่า เข้าใจผิดมาตลอดว่าการที่ฮอร์โมนผิดปกติแล้วไข่ก็จะไม่สมบูรณ์ไปด้วย แต่การที่เราได้ตรวจสุขภาพเชิงลึกทำให้รู้ว่า เราสามารถบำรุงและกระตุ้นส่วนที่มีปัญหาหรือไม่แข็งแรงให้กลับมาเป็นปกติได้ ความเชื่อที่ว่าอายุเยอะขึ้นทำให้เราผลิตไข่ได้น้อยลงก็เปลี่ยนไปเลย เพราะที่เก็บไปได้เยอะเกินคาด การได้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ ช่วยสร้างความมั่นใจให้เราได้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณ วี เอฟ ซี Fertility and Genetics ที่ดูแลโบมาตลอดหนึ่ง เดือนนะคะ ทุกคนน่ารักมากและใส่ใจมากๆเลยค่ะ ซึ่งทำให้เพื่อนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก แต่ล่าสุด โบเบญจวรรณ มีเรื่องให้ร้องอื้อหือยิ่งกว่านั้น หลังจากที่เธอได้มาร่วมพูดคุยกับ แพทณปภาตันตระกูลในรายการโดนเทเซ่มาที่แพท ซึ่งตอนแรกเธอก็ได้อัปเดตความรักว่า ตอนนี้โสดสนิทต้องพักให้เวลาตนเองก่อนเล่าความรักตั้งแต่แฟนคนแรกจนคนปัจจุบัน มีแต่จบจากเหตุนอกใจ โดยช่วงตอนหนึ่ง โบเบญจวรรณ เล่าถึงความรักที่เรียกว่าจบไม่ดี เพราะไปเจอผู้หญิงอื่นที่เตียงของแฟนว่า วันนั้นเราอยากไปกินอาหารเช้ากับเขาด้วย ซึ่งเวลาที่เราคบใครเราเลือกที่จะเชื่อใจ ก็เปิดประตูเข้าไปก็แล้วเขาก็หันมาบอกเราว่า มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิด ขณะที่ผู้หญิงก็ตื่นนะหันมามองเรายิ้มให้แล้วก็นอนต่อ และด้วยเป็นความรักครั้งแรกเราไม่รู้ต้องทำตัวยังไงเราก็บอกเขาว่าแขกคุณกลับเราค่อยคุยกันนะ จากนั้นก็ขับรถออกไป พร้อมกันนี้ โบเบญจวรรณ ยังเล่าต่ออีกว่า ตอนมาเมืองไทยก็มีรุ่นพี่แนะนำให้รู้จักคนหนึ่ง ไม่อยากเอ่ยชื่อเจอกันที่โมเดลลิ่งแคสติ้งก็เป็นข่าวนะคุยกันเกือบปีกว่าจะเป็นแฟน เพราะตอนนั้นตั้งใจจะอยู่ไทยแค่ปีเดียว ก็มีเขาคอยเป็นเพื่อนพาไปนั่นนี่ แต่ก็จบกันเพราะมีเรื่องคนอื่นที่คนอื่นเอามาบอกเรา ซึ่งเราก็เอาไปถามเขานะ แต่เขาบอกว่าไม่มี เราก็เชื่อเราเชื่อผู้ชายประเด็นคือเขาพาผู้หญิงอื่นมาเจอกลุ่มเพื่อนเขาในช่วงที่เราไปทำงานถ่ายละครทำงาน เขาก็พามาแนะนำในกลุ่มเพื่อนเพื่อนเขาแล้วเพื่อนเพื่อนเขาก็เอามาบอกเรา จนกระทั่งมีรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งเราไม่ได้รู้จักเขาก็ให้ข้อมูลเรามาเยอะมากเราก็ลองถามอีกครั้ง ก็ให้โอกาสเขาก็โยนหินถามไปถ้าพูดความจริงเราจะพยายามไปต่อแต่ถ้าโกหกจะเลิกเลย เขาก็ยอมรับมาหมดเลยเราก็ยอมเริ่มใหม่แต่สุดท้ายก็จบแบบเดิมอาจเพราะไลฟ์สไตล์ที่ไม่เข้ากัน หรือเราอาจไม่ใช่ความสุขของเขาแล้วก็ได้